สวัสดีค่ะ เราจะเริ่มทำกระทงนะคะ จากโฟมเหลือใช้ ก็ได้มาจาก ที่ใส่กันกระแทกนะคะ โฟมนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่พอดีกับกระทงที่เรากำลังจะทำกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวลองมาชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้โฟมแล้วก็กาว แล้วก็ที่เห็นว่าเอามาทำได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ โฟมแผ่นบางนะคะ ก็จะเอามาลองทำดูนะคะว่า จะออกมาเป็นกระทงได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองทำไปด้วยกันเลยนะคะ น้องๆก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเฉือนให้นะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเอานะคะหลังจากนั้นนะคะ วัดให้ได้ 0.5 ได้โฟมขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ 0.5 เซนนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำแผ่นของโฟมบางนี้นะคะ มาตัดในขนาด 0.5 เซนเหมือนกันนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอามาวนรอบนี้นะคะ วัดให้ได้ขนาด 0.5 เซนตามภาพเลยนะคะ เราจะมาตัดเส้นนี้กันค่ะ นี่นะคะจะมีฝั่งด้านที่วาดนะคะ กับฝั่งด้านที่ เราไม่ได้ทำปากกาลงไปนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ เราจะเอามาไว้ด้านนอก แล้วเราจะแปะกาวลงไปในโฟมแบบนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นำขนาดโฟมที่เราจะมาทำกระทงนะคะ มาวางบนแผ่นโฟมบางนี้นะคะ เพื่อให้ได้เป็น ฐานด้านในนะคะ เพื่อเราจะไม่ต้องการให้เห็นโฟม เราจะมาปิดนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ทรงกลมให้ได้2อันนะคะ เราจะต้องการที่จะเอามาวางบน แล้วก็วางล่างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็1เส้นนะคะ แปะกาว วนรอบแบบลักษณะนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ รอให้กาวแห้งนะคะ ตรงขอบๆที่ด้านข้างๆนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามีร่องของขอบที่เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เราแค่ต้องการให้ตรงกลางนะคะ เป็นสีเขียวไม่เป็นสีขาวกับด้านข้างนะคะ ให้เป็นเหมือนกระทง ตรงขอบๆนี่เราจะใช้กลีบมาปิดได้นะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะตัดโฟมไว้นะคะ เราจะตัดโฟมไว้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้หลายๆชิ้นหน่อยนะคะ เพื่อจะเอามาทำกลีบนะคะ ขนาดก็จะประมาณ1เซนนะคะ กว้าง1เซนแล้วก็ ยาว2เซนนะคะ กะไว้เผื่อเราตัดเล็มเรื่องการไม่เท่ากันออกไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามา ตัดให้ได้กลีบเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะมาผ่ากลางกันนะคะ เพื่อเราจะจับจีบแล้วก็ เขาก็จะไม่แข็งนะคะ กะเอานะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทบนะคะ ให้เขาเป็นจีบ เห็นไหมคะ ซ้ายนะคะไขว้ มาด้านขวานะคะ ให้เป็นแบบนี้ แล้วเราจะแปะกาวด้านล่างนะคะ ด้านนี้นะคะ พอเราได้จีบเล็กๆแล้วนะคะ แปะกาวให้แห้งนะ เราก็จะมาตัดตรงปลายนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้กลีบสูงไปนะคะ ตัดเพื่อแต่งปลาย ของกลีบนะคะ แล้วเราจะแปะกาวด้านนี้นะคะด้านหลัง แปะกาวไว้แบบนี้นะคะ นำกลีบแรกเลยนะคะติด ตรงที่เราตัดเมื่อกี้นะคะมันก็จะพอดีของขอบนี้ แต่งปลายนะคะเพื่อเดี๋ยวเรามาติดแล้วเนี่ยตรงด้านล่างของกระทงนะคะปลายก็จะเท่ากัน ติดแบบนี้นะคะให้รอบๆเลย ให้รอบๆกระทงเลยนะคะ พอทากาวรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำกลีบที่เราได้เตรียมไว้แบ่งชายเรียบร้อยแล้วนะคะมาแปะ ขนาดที่เราใช้ตอนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็น ไซส์ blythe เล่นนะคะ blythe โย ถ้าจะให้เล็กขนาดที่โอบิสึเล่นเยลโล่เล่นนะคะก็อาจจะเป็นเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญ10อะไรประมาณนี้ค่ะ ลดหลั่นกันไปนะคะไซส์ เรามาเริ่มแถวที่2กันเลยนะคะ เราจะใช้กลีบเดิมนะคะ ติดด้านบนที่เราได้ทำฐานรองไว้นะแต่เราติดกาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อให้จีบ งมเข้านะคะ ทำแบบนี้นะคะจนรอบ ช่วงที่เราแปะกาวลงไปนะคะเราค่อยๆกดตามกลีบนะคะเพราะว่ากาวยังไม่แห้งจะทำให้กลีบคอยเด้งขึ้นมานะคะ ติดกลีบจนครบแล้วนะคะ เรายังมีชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่ว่า ถ้าเราติดกลีบเข้าไปคงจะสวยกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกลีบเพิ่มกันนะคะ ทำแบบเดิมนะคะ วนอีกหนึ่งรอบ เราทำชั้นในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปว่าเราได้ทำที่3ชั้นนะคะ จากนั้นนะคะตัดวงกลมลักษณะนี้นะ แอนใช้กระสวยนะคะ เป็นขนาดนะคะ ถ้าเราไม่มีกระสวยเราก็ลองหาอะไรที่มันใกล้เคียงนะคะ ไปวัดดูก่อน ปรากฏว่า กระสวยจักรนะคะ ก็จะได้พอดีของวงตรงกลาง ก็เลยเอาไปเป็นต้นแบบในการตัดนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ต้องทำเพิ่มคือเส้นนี้นะคะ เราเอาไว้ติดขอบอันนี้นะ ติดขอบด้านล่าง เดี๋ยวเรามาติดกาวเพิ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำดอกไม้ให้เป็นสีสันไว้ตรงกลางกันเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ เราจะใช้ผ้าสักหลาดนะคะ มาตัดลักษณะนี้เลยนะ แล้วก็ทำเป็นดอกดาวเรืองนะคะ เราจะบั้งเล็กๆนะคะ พอเราได้สักหลาดแล้วเราก็มาตัด เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะม้วนลักษณะนี้นะคะ ใส่ไปที่ตรงกลางกระทง เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เอากาวทาด้านล่างของสักหลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนปิดกาวอันนี้นะคะ เขาจะได้แน่น แล้วก็เริ่มม้วนค่ะ แน่นหลวมเราทำได้ตามปกติเลยนะคะ มันก็จะประมาณนี้ เอาอีกเส้นนะคะ เอาอีกเส้นทากาวแล้วก็มาต่อตรงนี้เลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องคอยวัดนะคะว่าพอหรือยังกับกระทงตรงกลางนะ เสร็จแล้วนะคะ ทากาวอีกรอบหนึ่งเป็นด้านล่างนะคะ พอเราวางบนกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตี กดไปที่สักหลาดสีเหลืองนะคะ ให้เป็นเหมือนรูปดอก ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำธูปเทียนเป็นขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ หาวัสดุที่ใกล้เคียงแบบไหนก็ได้นะคะ เราจะใช้สายรัดกันค่ะ แล้วเราจะมาตัดขนาดกันค่ะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ตรงปลายของเทียนนะคะ เราจะเพิ่มเปลวไฟนะคะ เราจะใช้สักหลาดที่เหลือๆจากการทำดอกไม้เมื่อกี้นี้นะคะ มาวน ก็จะเป็นเปลวไฟนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ